สารภาพมา พวกเธอเอาอะไรพวกเขากิน
Just something that's the best.
The best แล้วเธอจะอธิบายว่าสาวๆพวกนั้นเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ได้ยังไง
เปลี่ยนได้ ก็แค่ต้อง ลงลึกถึงระดับเซลล์
ไม่ต้องพูด ถ้าลงลึกถึงระดับเซลล์โมเลกุลมันต้องมีขนาดเล็กมาก มันเป็นไปไม่ได้
แต่พวกเราทำได้
โกหก
คำตอบ ก็อยู่ในนี้หมดแล้วไง
บอกมาอะไรทำให้สาวๆพวกนั้นเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้
Chief, watch out, watch out!
บอกมา พวกเขาเคี้ยวอะไรกัน ว่าเฮ้ย
Freeze! Don't move! Show me your hand!
หยุดอย่าขยับยกมือขึ้น
นี่คือ manaprocollagen
ว่าไอ้ โอ้โห
แค่ฉีกซองก็ทานได้ทันที มี Cell EnhanZ นวัตกรรมระดับโลกที่ได้รางวัลเหรียญทองมาจากสวิตเซอร์แลนด์ ทำให้ดูดซึมลึกได้ถึงระดับเซลล์ เห็นผลไวกว่าเดิม สามถึงห้า เท่า เพราะนี่คือคอลลาเจนอาซาฮิอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น
มีหน้าล่ะ สาวๆถึงผิวสวยขึ้นดูดีขึ้นขนาดนี้
Really? This is all about the collagen?
ขอชุดหนึ่งพี่จะไปให้เมียที่บ้าน <laughs> เอาไหมเอาไหม
I deserve the best.
You deserve the best.
manaprocollagen.